ตอนที่ 1 โคลนตมแห่งความทุกข์ ในป่าหิมพานต์อันเงียบงัน ช้างชื่อคันทะ ถูกฝูงทอดทิ้งเพราะขาเปลี้ย มันเดินโซเซผ่านหุบเขา ลำธาร และป่าไผ่ จนมาถึงสระน้ำที่เต็มไปด้วยโคลนตม และเศษซากใบไม้เน่าเปื่อย คันทะนั่งลงอย่างหมดแรง มองดูเงาของตนในน้ำขุ่น แล้วพูดว่า ข้าไร้ค่า ถูกทอดทิ้ง ไม่มีใครต้องการ โคลนตมนี้คือจุดจบของชีวิตข้า พระฤาษีผู้เฝ้าสระปรากฏตัวขึ้นอย่างเงียบงัน พระฤาษี โคลนตมมิใช่จุดจบ หากใจเจ้ายังไม่ยอมแพ้ มันคือดินดีที่รอการเบ่งบาน บทสวด ทุกข์คือครูผู้เงียบงัน โคลนตมคือบทเรียนแห่งใจ ผู้ไม่หลบเลี่ยงย่อมพบแสง ผู้ไม่ยอมแพ้ย่อมเบ่งบาน ดอกบัวผู้ไม่ยอมแพ้ ช้างคันทะเห็นดอกบัวดอกหนึ่งโผล่ค้นน้ำกลางโคลนตม มันเบ่งบานอย่างงดงามท่ามกลางความเน่าเปื่อย คันทะ เจ้าดอกบัว เจ้าเติบโตได้อย่างไรในที่โสโครก ดอกบัว เพราะข้าเชื่อว่า แสงยังรออยู่เบื้องบน แม้ข้าจะอยู่ในความมืด ข้าก็ไม่หยุดเติบโต คันทะนิ่งไปนาน ก่อนจะหลั่งน้ำตาเงียบๆ บทสวด แม้ตมลึก แม้แสงหาย ใจไม่หวาย ใจไม่หลง ศรัทธาเป็นรากแห่งแรง หวังเป็นแสงนำทางใจ พระฤาษีผู้เฝ้าสระ พระฤาษีเล่าเรื่องดอกบัวให้คันทะฟังว่า ดอกบัวนี้เกิดจากบุญ บารมีของพระโพธิสัตว์ ผู้เคยบำเพ็ญเพียรในชาติหนึ่ง พระฤาษี ดอกบัวคือจิตที่มีศรัทธา แม้จะอยู่ในตม หากไม่ยอมแพ้ย่อมเบ่งบานได้ คันทะ ข้าจะลองเชื่อในตน แม้ขาจะยังเจ็บ แม้ใจจะยังสั่นไหว บทสวด ศรัทธาในตนคือธรรมอันสูง แม้โลกหมองมัว ใจยังสว่าง ผู้มีศรัทธาย่อมไม่จม ผู้มีปัญญาย่อมไม่หลง การฝึกเดินใหม่ คันทะเริ่มฝึกเดินใหม่ มันล้มหลายครั้ง เจ็บหลายหน แต่ไม่ยอมแพ้ มันใช้ความอดทนและความหวังเป็นแรงผลักดัน พระฤาษีเฝ้ามองอยู่เงียบๆ แล้วกล่าวว่า พระฤาษี เจ้ากำลังเดินบนทางแห่งโพธิญาณ ทุกย่างก้าวคือการบำเพ็ญเพียร คันทะ ข้าจะเดิน แม้ขาจะยังเจ็บ แม้จะล้ม ข้าจะลุก บทสวด เพียรคือพลังแห่งโพธิ ล้มคือบทเรียนแห่งใจ เจ็บคือครูแห่งเมตตา ลุกคือชัยแห่งศรัทธา เสียงหัวเราะของฝูงเก่า คันทะกลับไปหาฝูงเก่า พวกมันหัวเราะเยาะ เจ้าช้างขาเปลี้ยจะกลับมาทำไม แต่คันทะไม่โกรธ มันยิ้ม แล้วกล่าวว่า คันทะ ข้าไม่ได้กลับมาเพื่อให้พวกเจ้ารับ ข้ากลับมาเพื่อให้อภัย ฝูงช้างเงียบไป ไม่มีใครกล้าพูดอะไรอีก บทสวด ให้อภัยคือการปลดปล่อย ไม่โกรธคือการชนะตน ไม่หวังการยอมรับ คืออิสรภาพแห่งใจ ศรัทธาแห่งความดี คันทะอาศัยอยู่ในป่าเดียวดาย ไม่ได้กลับไปหาฝูงเก่า มันบำเพ็ญเพียรด้วยความอดทนและเมตตา พระฤาษีกล่าวว่า พระฤาษี คันทะ เจ้าคือผู้ปลิกเปลี่ยง คันทะ เจ้าคือดอกบัวที่เบ่งบานในตม บทสวด แม้ตมลึก แม้แสงหาย ใจกลั่งหาญ ใจไม่สั่น ศรัทธาคือแสงนำทาง ความดีคือพรของพระโพธิสัตว์
ตอนที่ 6 ดอกบัวอีกดอกหนึ่งเริ่มงอกขึ้นมา เป็นดอกบัวที่เกิดจากจิตใจของคันทะที่เปลี่ยนแปลง พระฤาษี เมื่อจิตใสสะอาด ดอกบัวแห่งบุญย่อมเกิดขึ้น คันทะ ข้าขอบคุณโคลนตมที่ทำให้ข้าเห็นแสง บทสวด จิตเปลี่ยน โลกเปลี่ยน ใจใส ดอกบัวบาน บุญเกิดจากศรัทธา ธรรมเกิดจากการไม่ยอมแพ้ ตอนที่ 7 การเดินทางสู่เขาหิมพานต์ คันทะตัดสินใจออกเดินทางไปยังเขาหิมพานต์ เพื่อเรียนรู้ธรรมะจากพระฤาษีองค์อื่น มันไม่ใช่ช้างธรรมดาอีกต่อไป แต่เป็นผู้แสวงหาความจริง คันทะ ข้าจะออกเดินทางเพื่อเรียนรู้ธรรมะให้ลึกซึ้ง พระฤาษี จงไปเถิด ผู้แสวงหาย่อมพบ บทสวด ผู้แสวงหาย่อมไม่หลง ผู้เดินทางย่อมไม่จม เขาหิมพานต์คือใจที่สงบ ธรรมะคือแสงที่ไม่ดับ ตอนที่ 8 การพบสัตว์ผู้สิ้นหวัง ระหว่างทาง คันทะพบสัตว์หลายตัวที่สิ้นหวัง มันเล่าเรื่องดอกบัวกลางโคลนให้ฟัง และสอนให้พวกมันมีศรัทธาในตนเอง สัตว์ป่า เราหมดหวังแล้ว ไม่มีใครช่วยเรา คันทะ ข้าเคยอยู่ในตม ข้ารู้ว่าศรัทธาเปลี่ยนชีวิตได้ บทสวด ผู้เคยทุกข์ย่อมเข้าใจทุกข์ ผู้เคยหลง ย่อมชี้ทาง ศรัทธามิใช่ของสูง แต่คือแสงในใจที่ทุกคนมี ตอนที่ 9 การกลับมาเป็นครู คันทะกลับมายังสระน้ำเดิม แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่ผู้ถูกทอดทิ้งอีกต่อไป มันกลายเป็นครูแห่งความหวัง สัตว์ทั้งหลายมาฟังธรรมจากมัน สัตว์ทั้งหลาย เจ้าช้างคือครูของเรา คันทะ ข้าไม่ใช่ครู ข้าเป็นเพื่อนร่วมทางแห่งธรรม บทสวด ครูมิใช่ผู้สอน แต่คือผู้เดินร่วม ธรรมมิใช่คำพูด แต่คือการกระทำที่เปลี่ยนใจ
ตอนที่ 10 ดอกบัวเบ่งบานทั่วสระ พระฤาษี สระนี้คือสระแห่งศรัทธา ดอกบัวคือผลแห่งจิตที่ไม่ยอมแพ้ คันทะ ข้าเห็นแล้วว่า โคลนตมมิใช่ศัตรู แต่คือครูของชีวิต ดอกบัวบานในตม ใจบานในทุกข์ ศรัทธาเปลี่ยนโลก ธรรมะเปลี่ยนใจ